ลูกนะครับถ้าโตเต็มที่นะครับ นี่ก็ สัปดาห์กว่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันที่เคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ที่สั่งซื้อเมล็ดแตงโมมานะครับมาปลูกนะครับ ก็ผ่านมา เดือนเศษๆแล้วนะครับหลังจากที่ปลูกลง ในถ้วยนะครับเมล็ด แตงโมยักษ์นะครับ ในถ้วยแต่ละถ้วยนะครับ ในล็อตสุดท้ายนะครับที่ซื้อมานะครับ ไม่มีการเกิดแม้แต่ ต้นเดียวนะครับ ไม่มีการเกิดการงอกนะครับแม้แต่ ต้นเดียวนะครับ ก็มีแต่หญ้านะครับขึ้นมาแทนนะครับ ชมนะครับ เนี่ย สั่งซื้อมาล็อตแรกนะครับ ไปปลูกลงดินนะครับเกิดนะครับแต่ล็อตสุดท้ายนะครับ ที่เมล็ดใหญ่หน่อยนะครับ ก็ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดแม้แต่ต้นเดียวนะครับ แตงโมยักษ์นะครับ อาคารสินค้านะครับแตงโมยักษ์นะครับท่านผู้ชมแถมปุ๋ยนะครับ ก็มาดูชุดแรกนะครับ ที่ซื้อมาปลูกนะครับ ก็ซื้อมาหลายซองหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ มาปลูกลงดินนะครับก็เกิดอยู่ ประมาณ 4-5 หลุมนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ทางโน้นไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดแม้แต่ต้นเดียวนะครับทางโน้นนะครับ เกิดอยู่แค่5หลุมนะครับ ประมาณ5หลุมนะครับ มาดูลูกแตงโมยักษ์นะครับ นี่ครับ ตามที่สั่งซื้อมานะครับใน Facebook หนึ่งนะครับ ดูนะครับดูลูกนะครับก็ไม่ได้โตนะครับ นี่ฝ่ามือผมนะครับ ดูนะครับ ไม่โตนะครับ เขาบอกว่านะครับน้ำหนัก 60 ถึง 100 โลนะครับ ตามที่บอกใน Facebook นะครับ ผมก็เลย ซื้อมาทดลองปลูกดูนะครับ ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับตามที่ แจ้งนะครับตอนที่เขาขายนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ได้ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นแตงโมยักษ์เหมือนเขาว่านะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณ2 กิโลนะครับ อันนี้ก็อาทิตย์กว่านะครับ น่าจะใกล้วันเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ไม่ได้โตเหมือนที่โฆษณานะครับ ที่ติดลูกนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่สั่งซื้อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นแตงโมยักษ์นะครับท่านผู้ชม ครับ อันนี้คือเกิดนะครับเมล็ดเล็กลงมาหน่อยนะครับอันนี้เกิดนะครับ มีงอกอยู่ 4-5 หลุมเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สั่งซื้อมาหลายซองเหมือนกันนะครับ แต่ละซองก็ ราคา100 บาทก็มีนะครับ75 บาทก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ ก็ไม่โตนะครับ กระดาษห่อไว้นะครับ แม้แต่ 5-6 โลเขายังไม่ถึงนะครับ อย่าว่าตามโฆษณาเลยนะครับว่า 60 ถึง 100 กิโลนะครับ ที่เขาแจ้งมาใน Facebook นะครับว่า น้ำหนักก็ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็ระวังนะครับ ที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ทาง Facebook นะครับที่ เชื่อถือไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องไปซื้อร้านนะครับที่เชื่อถือได้นะครับ ร้าน การเกษตรอย่างนั้นนะครับ แต่แตงโมยักษ์ไม่มีขายนะครับผมหาซื้อทั่วเมืองแล้วนะครับ สำหรับแตงโมยักษ์ที่ตามที่โฆษณาไม่มีนะครับ นำเมล็ดมาปลูกนะครับเมล็ดแตงโมยักษ์ต้องใหญ่พอสมควรนะครับถ้าว่า น้ำหนัก 60 ถึง 100 กิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่าการสั่งซื้อ เมล็ดแตงโมนะครับ ที่โฆษณาว่าเมล็ดแตงโมยักษ์นั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะไม่ใช่นะครับ และอาจจะไม่งอกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับอัตราการเกิดนี่ บางล็อตนะครับที่ผมซื้อมานะครับที่ต้นคลิปนะครับอัตราเกิดเป็น0นะครับ อันนี้อัตราการเกิดก็น่าจะอยู่ประมาณ 4-5% เองนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ผมนำเมล็ดมาปลูกนะครับแตงโมยักษ์นะครับ ถ้าเกิดมาก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับติดลูกมานะครับลูก ไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมตามที่โฆษณานะครับ เล็กนะครับก็ประมาณลูกนี้ก็โลกว่านะครับ ท่านผู้ชมก็จะสั่งซื้ออะไรทาง Facebook นะครับก็ต้อง ไต่ตองพิจารณาให้ดีนะครับว่าเชื่อถือได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า Facebook นะครับเขาก็ ขายแล้วก็ปิด Facebook ไปนะครับ เขาก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ติดตามยากนะครับ ตามที่จะเอา เงินคืนนะครับ ยากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นะครับแมงโมยักษ์นะครับ ยักษ์ตามที่โฆษณานะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่โฆษณานั้นลูกจะยาวๆนะครับ นี่ออกมากลมๆนะครับท่านผู้ชม ลูกก็ประมาณ1กิโลนะครับหรือ อาจจะไม่ถึง2กิโลนะครับเป็นบางลูกนะครับถ้าโตเต็มที่นะครับ นี่ก็ สัปดาห์กว่านะครับ